มีกระทู้หนึ่งมีชาวอินเดียครับ เขาก็เล่าถึงความประทับใจเกี่ยวกับการมาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องของห้องน้ำก็จะประมาณว่าห้องน้ำไทยนะถึงแม้จะเป็นในชนบท แต่ก็ยังมีห้องน้ำดีๆอยู่เยอะเหมือนกันนะ สะอาด มีหลายรูปแบบหลายลักษณะแล้วแต่ว่าที่บ้านหลังนั้นนะเขาจะชอบสไตล์ไหน แล้วทีนี้ก็มีหลายๆคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นชาวต่างชาติ คนแรกเขาบอกว่าฉันน่ะเคยไปอินเดียแล้วก็เจอห้องน้ำที่พื้นเป็นรู ไม่มีชักโครก ตอนที่จะมาไทยก็เลยเตรียมใจไว้ก่อนแล้วแบบสุดชีวิตเลย นึกว่าจะเหมือนกัน พอถึงสนามบินดอนเมืองก็เจอห้องน้ำสะอาด มีสายฉีดแบบไฮเทคมาก ฉันนี่ถึงกับงงเลยมองหากระบวยอยู่นาน เพราะว่าเคยได้ข่าวว่าประเทศไทยต้องใช้กระบวยตักน้ำนะ ในตอนนั้นฉันเครียดมาก ไม่มีกระบวยแล้วฉันจะทำยังไงต่อ เป็นห้องน้ำที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ฉันควรจะย้ายห้องดีไหม ฉันก็คิดอยู่นาน แต่ในที่สุดก็ผ่านมาได้ด้วยดี ตอนถึงช่วงเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันฉันก็เริ่มเข้าใจว่าประเทศไทยนะไม่เหมือนอินเดียนะ มีห้องน้ำบางห้องที่เป็นแบบนั่งยองก็จริง แต่ก็สะอาดกว่าที่คิดเยอะมาก ฉันก็เลยคิดว่าคนอังกฤษและหลายคนชอบเหมารวมแบบฉันนี่แหละ พอกลับไปนี่ต้องไปอธิบายให้เพื่อนฟังเลย เหมือนกับว่าจะเป็นทูตห้องน้ำ คือต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ ทำไมประเทศไทยไม่มีการเผยแพร่ข่าวสารเหล่านี้ว่าห้องน้ำไทยเปลี่ยนไปแล้ว ทำไมประเทศไทยไม่บอกว่าห้องน้ำไทยกับอินเดียน่ะมันไม่เหมือนกัน ก็จริงนะ ต่างชาติเขาก็ไม่รู้หรอกว่าห้องน้ำไทยสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะต่างกันมาก แต่จะไปโฆษณาบอกได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอาไปบอกได้นะเนี่ย คนต่อมาครับ เขาบอกว่าห้องน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันน่ะไปเสิร์ชหาคำนี้ใน Google ก็เจอภาพชวนสยอง ก็เลยคิดว่าคนไทยก็คงจะเหมือนอินเดีย มีรูมีพื้นเปียก มีอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด ฉันก็ไม่รู้ว่าภาพที่ได้ดูน่ะเป็นห้องน้ำของประเทศอะไรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เตรียมตัวเลยไปซื้อทิชชู่แบบม้วนยาว 30 เมตร กับเจลล้างมือมาเพียบ จนได้มาถึงจริงๆ ก็เจอห้องน้ำสะอาดแบบเกาหลีเลย มีสบู่ มีที่นั่ง มีแม้แต่กระจกสำหรับเซลฟี่ด้วย ตอนนั้นก็รู้เลยว่าเราเนี่ยเหมารวมไปเองไม่ได้ดูให้ดีๆว่ารูปที่ดูเป็นของประเทศไหน จากนั้นก็เลยรู้สึกมั่นใจขึ้นมาก ไม่ต้องพกของทุกอย่างเหมือนที่ผ่านมาแล้ว พอกลับไปก็ได้ไปบอกเพื่อนๆที่เกาหลีว่าห้องน้ำไทยดีแล้วนะ คนต่อมาเขาบอกว่าที่กรุงเทพนะห้องน้ำดีมาก มีสายฉีดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่พอไปภาคอีสานกับเพื่อนแล้วก็แวะห้องน้ำริมทางก็เจอแบบนั่งยองมีถังน้ำ นั่นมาทำให้ผมนึกถึงที่อินเดียทันทีเลย แต่ต่างกันตรงที่นี่คือสะอาดกว่าที่ผมคิดไว้มาก ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีอะไรน่ากลัว ผมคิดว่าเมืองไทยนะมีความหลากหลายของห้องน้ำเยอะจริงๆนะ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลย บ้านข้างๆกันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ร้านอาหารข้างๆกันห้องน้ำก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะต่างกับที่อินเดียที่บางที่น่ะจะโหดจริงๆ ที่ประเทศไทยต่อให้เรียบง่ายผมก็ยังรู้สึกว่าเขาน่ะคิดถึงคนใช้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับสายฉีด ผมคิดถึงมันมากเวลาที่กลับไปที่แคนาดา คนต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยไปอินเดียแล้วเจอห้องน้ำที่ต้องเอาเท้าค้ำกำแพงตอนที่นั่ง เอาเท้าค้ำกำแพงตอนที่นั่ง เอ๊ะมันเป็นห้องน้ำแบบไหนนึกภาพไม่ออก เขาบอกว่าก็เลยนึกว่าที่ประเทศไทยก็คงไม่ต่างกัน แต่ที่ไหนได้ห้องน้ำไทยบางที่น่ะสะอาดกว่าที่บ้านฉันที่โตเกียวอีก อ๋อเป็นคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะพวกห้าง คาเฟ่หรือแม้แต่บางร้านอาหารข้างทาง คนไทยชอบฉีดน้ำไม่ชอบใช้กระดาษ ตอนแรกก็ตกใจนะ แต่ว่าตอนหลังน่ะติดใจแล้ว นี่คือสะอาดกว่าที่คิด ตอนกลับญี่ปุ่นก็ยังแอบคิดถึงสายฉีดอยู่เลย นี่คือวัฒนธรรมที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจนะ จะได้มาลองใช้จริงๆ บอกเลยว่ารัก เพราะว่าชาวญี่ปุ่นบางคนนี่พอเป็นห้องน้ำแบบที่เป็นรูๆแล้วก็มาพัฒนาเป็นแบบหรูๆเลยทีเดียวก็ไม่ได้ผ่านการใช้สายฉีดอะไรอาจจะไม่มีใช้ก็เลย บางคนไม่ได้ลองใช้สักที ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่าฉันน่ะนึกว่าไทยจะเหมือนที่อินเดียจริงๆ เพราะมีคนพูดคล้ายๆกัน แต่ในความจริงแล้วมันใกล้เคียงกับสิงคโปร์มากกว่านะ ที่สิงคโปร์ก็มีสายฉีดเหมือนกัน ห้องน้ำในไทยหลายที่ก็ดูทันสมัยดูสะอาด ฉันน่ะเคยถามเพื่อนว่าห้องน้ำนั่งยองทำไมถึงยังมีอยู่ล่ะในประเทศไทย เขาบอกว่าที่มันยังมีอยู่น่ะ เพราะว่าหลายๆคนชอบมัน เพราะรู้สึกว่าสะอาดกว่า ผมรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะ แต่ก็เคารพในความหลากหลายนั้น ตอนนี้ก็กล้าบอกเลยว่าห้องน้ำไทยค่อนข้างจะดีมาก แล้วคนไทยก็ยังรักษาความสะอาดกันดีอีก สรุปคือใครยังไม่เคยมาอย่าเพิ่งตัดสินใจจากภาพใน Google ทีนี้ถ้าเกิดจะไปหาดูภาพใน Google นะ ส่วนมากเขาก็จะเอาภาพที่มันดูตลกตลกดูแปลกๆเท่านั้นแหละที่ลงกัน ถ้าห้องน้ำดีๆปกติปกติเลยใครจะเอาภาพลงไม่รู้ว่าจะลงไปทำไมใช่ไหม ถ่ายภาพห้องน้ำแบบปกติลงแล้วก็เขียนแคปชั่นใต้ภาพว่าห้องน้ำปกติแบบนี้เหรอ คนต่อมาเขาเป็นชาวบราซิล เขาบอกว่าไปอินเดียมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้ไปเจอห้องน้ำที่แย่ที่สุดในชีวิตเลย กลิ่นแรง มีแมลงบิน ห้องน้ำรวมก็ไม่มีประตูด้วย พอเพื่อนชวนมาเที่ยวที่ประเทศไทย ผมก็เตรียมตัวแบบว่าไม่ค่อยจะคาดหวังอะไรนะ พอได้ไปเที่ยววัดที่เชียงใหม่เจอห้องน้ำสะอาด เงียบ แล้วก็มีสบู่ล้างมือให้ด้วย ผมก็อึ้งเลยว่านี่คือสปาหรือเปล่า มันต่างจากอินเดียแบบฟ้ากับเหว แถมยังเจอห้องน้ำที่ติดป้ายว่าล้างให้สะอาดเหมือนที่บ้านด้วย ผมคิดว่าโอ้โหวัฒนธรรมไทยนี่ให้เกียรติคนใช้ห้องน้ำจริงๆ เลิกเหมารวมไทยกับอินเดียไปเลยทันที ดูเหมือนจะมีหลายคนอยู่เหมือนกันนะที่นึกว่าห้องน้ำไทยกับอินเดียจะคล้ายๆกัน ทีนี้คนต่อมาบอกว่าก่อนจะมาไทยน่ะ ฉันอ่านบล็อกของฝรั่งคนหนึ่งที่บอกว่าห้องน้ำในเอเชียคือความท้าทายชีวิต เขาเล่าประสบการณ์ที่อินเดียแบบน่ากลัวมาก ทั้งกลิ่นทั้งความสกปรก ฉันก็เลยเตรียมรองนั่งแบบพกพามาด้วย กลัวว่าจะเจออะไรที่มันไม่ค่อยดี แต่พอถึงกรุงเทพนะห้องน้ำสนามบินสะอาดจริงๆ จนอยากจะนั่งนานๆ หลังจากนั้นก็ได้ไปเที่ยวหัวหิน ห้องน้ำโรงแรมก็คือสวยมากเหมือนกัน แม้แต่ห้องน้ำปั๊มน้ำมันก็มีสายฉีด มีเครื่องทำความสะอาดติดกระจกอะไรไว้ ฉันก็เลยรู้สึกว่า ประเทศไทยไม่เหมือนที่ฉันจินตนาการไว้เลย ไม่ต้องไปเทียบกับอินเดียด้วยซ้ำ ไทยน่ะน่าจะสะอาดอันดับต้นๆที่เคยไปมาแล้ว แต่ทุกวันนี้พอกลับไปที่ฝรั่งเศส ฉันก็ยังคิดถึงสายฉีดอยู่เลย ตอนแรกก็กลัวมาก แต่ตอนหลังคือหลงรักห้องน้ำไทยเลย คนต่อมาบอก ฉันเคยอ่านมาว่าแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ห้องน้ำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่าไทยกับอินเดียหรือก็คงคล้ายๆกันคล้ายๆกับจีนด้วย เพราะว่ามีภาพลักษณ์ที่ดูคล้ายๆกันนิดๆ แต่สิ่งแรกที่ประเทศไทยทำให้ฉันอึ้งก็คือห้องน้ำมีกลิ่นหอม มันไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นนะ แต่เป็นกลิ่นหอมเลยล่ะ ฉันบอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นของอะไร แต่ฉันก็ไม่ได้เดินไปดูต้นกำเนิดกลิ่นฉันไม่ค่อยกล้า ที่ห้างในกรุงเทพห้องน้ำสะอาดมาก มีพนักงานทำความสะอาดตลอดเวลาเลย แม้แต่ตลาดนัดบางที่ก็ยังสะอาดกว่าห้องน้ำบางแห่งในยุโรปซะอีก พอได้ไปต่างจังหวัดก็เจอห้องน้ำหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าไม่มีที่ไหนน่ากลัวนะ บางที่อาจจะมีแค่น้ำกับขัน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่เลย นี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าสะอาดนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีความทันสมัย แต่อยู่ที่ความตั้งใจของเจ้าของบ้านเจ้าของห้องน้ำมากกว่า ตอนนี้ฉันเลิกกลัวห้องน้ำไทยแล้ว ฉันสามารถเข้าได้ทุกที่ถ้าฉันอยากจะเข้า แล้วก็แอบคิดถึงสายฉีดเหมือนกับคนอื่น และนี่ก็คือความเห็นต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำไทยที่นึกว่าจะเหมือนอินเดียเหมือนจีนอะไรอย่างนี้ซะอีกแต่กลายเป็นว่า พัฒนาไปมากแล้ว แม้แต่ห้องน้ำที่เป็นแบบนั่งยองก็ยังดูสะอาด บางคนอาจจะมองว่านี่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่มันไม่เล็กนะ ในวันหนึ่งคนเราต้องเข้าห้องน้ำกี่ครั้งกัน อาจจะเข้าไปทำธุระบ่อยกว่ากินข้าวซะอีก เพราะงั้นนี่คือเรื่องสำคัญเลยครับ ที่ทุกคนต้องใช้ต้องเจอ เจอวันละหลายๆรอบ เพราะงั้นอันนี้คือเขาประทับใจกันมาก ถึงได้เรียกกันว่าห้องสุขาไง เข้าไปแล้วมีความสุข ไม่ใช่เข้าไปแล้วเจอแต่ความทุกข์ จะได้เปลี่ยนชื่อ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ